สวัสดีครับ ผมมิสเตอร์ เอส อาร์ วันนี้เราจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ นวัตกรรมท่อลอนพอลิเอทิลีนเสริมเหล็ก หรือเรียกสั้นๆว่า PROPIPE นวัตกรรมใหม่สำหรับระบบระบายน้ำ รวบรวมน้ำเสีย และการลำเลียงด้วยแรงโน้มถ่วง ซึ่งได้ถูกพัฒนาจากความคิดสร้างสรรค์ของบริษัท SRPE Group ผิวของท่อลอนพอลิเอทิลีนเสริมเหล็ก PROPIPE นั้นมีลักษณะเป็นอย่างไร ตามมาดูกันเลยครับ หนึ่ง ผิวท่อมีสีดำกึ่งมันวาว สอง ผิวท่อชั้นนอกมีลักษณะเป็นลอนเสริมความแข็งแรงด้วยเหล็กกล้าชุบกัลวาไนซ์เคลือบด้วยสารยึดเกาะชนิดพิเศษ สาม ผิวท่อด้านในเรียบ อัตราการไหลผ่านของน้ำดีเยี่ยม รวดเร็วและไม่อุดตัน ขนาดท่อเส้นผ่านศูนย์กลางตั้งแต่ สามร้อย มิลลิเมตร จนถึง สามพัน มิลลิเมตร ความยาวมาตรฐานตั้งแต่ หก เมตร ถึง สิบห้า เมตร เห็นลักษณะของท่อ PROPIPE ที่มีเอกลักษณ์จากภายนอกกันแบบนี้แล้ว ต่อไปเราไปชมจุดเด่นของท่อ PROPIPE กันครับ หนึ่ง แข็งแรงทนทาน รับแรงกดทับได้สูง สอง ความยาวต่อท่อยาวสุดถึง สิบห้า เมตร รอยเชื่อมต่อท่อด้วยความร้อน ปราศจากการรั่วซึม และรักษาค่าระดับได้ง่าย สาม ติดตั้งรวดเร็ว ลดผลกระทบต่อการจราจรและเศรษฐกิจ สี่ น้ำหนักเบาเคลื่อนย้ายง่าย ห้า ค่าสัมประสิทธิ์ความขรุขระต่ำ ตัดปัญหาการอุดตันในเส้นท่อ ทำให้สามารถระบายน้ำได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ หก เหล็กผ่านการเคลือบด้วยสารยึดเกาะชนิดพิเศษ ผ่านกระบวนการตัดเหล็กให้เป็นทรงตัว วี ลำเลียงเหล็กขึ้นโมล แล้วเคลือบด้วยพลาสติกชั้นนอกและชั้นใน ไม่ขึ้นสนิมแน่นอน เจ็ด อายุการใช้งาน ยาวนานกว่า ห้าสิบ ปี ที่อุณหภูมิไม่เกิน ยี่สิบสี่ องศา ทนทานต่อสภาพอากาศที่แปรปรวน แปด ทนทานต่อสารเคมีและการกัดกร่อน นอกจากนี้ ท่อลอนพอลิเอทิลีนเสริมเหล็กยังได้รับการรับรองและรางวัลดังนี้ มาตรฐานในประเทศไทย มอก สองเจ็ดหกสี่ สองห้าห้าเก้า มาตรฐานสากล เอ เอส ที เอ็ม เอฟ สองสี่สามห้า รางวัล Thailand City Innovation Challenge สองพันสิบเจ็ด โครงการประกวดนวัตกรรมไทยเพื่อแก้ปัญหาชุมชน ได้รับการขึ้นบัญชีนวัตกรรม ได้รับการคุ้มครองจากอนุสิทธิบัตรกรมทรัพย์สินทางปัญญา